สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนี่ น้องฮันสุดหล่อ คันนี้จะกลายเป็นส้มมาแหวง
ต้องระแวง
อันนี้เวฟ R เต็มตัวเลย
เต็มตัวเลย
ไม่มีการแปลง
ไม่มีแปลง
ไอ้ EP ที่แล้ว R แปลงเป็น S
ใช่
แต่คันนี้ส่งเอาเรื่องเลยอ่ะ
โอ้โห ลูกเล็กชอบแบกลูกใหญ่ๆอ่ะ
แต่ก่อนเป็นสีเหลืองถ้าจำไม่ผิด
นี่เรื่องครับชนครับคุณเป็นด้า
ชนกับฟุตแพนด้า
เป็นด้าครับ
ไอ้คันที่แล้วยกล้อล้ม
ใช่
โอ้ทีมงาน แจ๋วแจ๋ว มีคาร์บอนด้วยนะนี่
แอบ
เป็นคาร์บอนแท้
โซล่า
คาร์บอนนี้น่าจะหุ้มไปถ้าต้องมี2 ปีอ่ะ
นานครับ
ผมเป็นคนหุ้มเองนะเชื่อไหม
ใช่ครับ
หุ้มเองกับมือไม่เงาได้ไงอ่ะ ชงน่าดูเลย มาชุดหน้า
ครับ
พวกคันนี้ก็จะ เรียบๆ clean ๆนะ
เรียบๆครับ
แบบแว้นด้วย
เว้น
clean ๆด้วยนี่
ใช่ เน้นอะไรอะไรเดิมเน้นอะไรศูนย์
คันนี้จากสายตาชุดนี้น่าจะเป็นพวกเวฟ
เว็บ 110ครับ
110 เฮ้ยแต่กระบอกโช้คของ110ได้ป่ะ
110เหมือนกันครับ
110เหมือนกันเนาะ อย่างเช่นกระบอกโช้ค125ใส่110ได้ไหม
ก็บอกโชคร้อยอะไรครับ
สมมติเพื่อนๆมีกระบอกโช้ค อยู่แล้วอะ
อ่า
อยากใส่พวก110อะใส่ได้ไหม
ถามว่าใส่ได้ไหมมันก็ใส่ได้ครับ
ใส่ได้เนาะ
ครับ ต้องลองบูท ให้
ต้องไปกึ่งบูทเอา
ดีครับ ใช่ครับ
ถูกใช่ใช่ ต้องไปปรับบูทเอา
ครับ
ทำไมใช้ของ110อ่ะ
เขาเจ้าของรถเขาชอบมันดูเรียวดีครับ
เหรอ
ใช่ครับ
เห็นเขาว่าเบาด้วยจริงปะ
เออ ถามว่าเบาไหมมันก็บางส่วนครับ
ส่วนบางส่วนเนาะ
ใช่ครับ มันก็แตกต่างกันไม่มากครับ
นี่จานอันนี้จาน110 ตรงรุ่นเลย
จาน110 ตรงรุ่นเลยครับ
ดุมก็ 110
เดิม เดิม110ครับเบลลิ่งเอา
บิลลิ่ง ดูเรียบๆเลยอ่ะสวยสวยแค่นี้
เรียบ
ปั๊มก็110ด้วย
ใช่ครับ
ชุดล้อ แวนบอย
เป็นบอยครับ
1.2 โอ้โหทีมงานนี้ 1.2 หมดเลยนะ
12 เน้นเพียว
โอ้ ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เนาะล้อเล็กๆเงี้ยนะ
ใช่เซ็ตรถหน้าหลังให้ดีนะ
โอ้ยางมึงเปลี่ยนด้วยมั้งเนี่ย
ต้องใช่ มึงเปลี่ยน
ดอกยางยัง
ไม่นาน
สวยอยู่เลย
ทิศ 2 ทิศ
เหรอ
ใช่เปลี่ยน
ยางหน้าเป็น 45/90 นะโอ้โห
ใช่ครับ
ยางจักรยานใหญ่กว่านี้อีกนี่ ดูดิ มือยัง ดูนิ้ว แตะถึงนะ ชุดสายเบรกเป็นของสวิตอันนี้
ใช่ครับ
น่าจะ 700-800
ใช่ครับราคานี้ครับ 700-800ครับ
ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นหัว 45
ใช่ครับ
ข้อดีของมันก็จะไม่ขูดชุดสี
ใช่
เวลาโชคยุบ
ใช่
โอ้ยแต่เตี้ยขนาดนี้มันคงไม่ขูดหรอกเนาะระยะยุบน่าจะไม่เยอะ
ใช่
ชุดหน้าแท้แน่นอนจากสายตา
แท้แน่นอนครับ
110แท้ตรงรุ่น
แท้
ยกชุด จะไม่มีการตัดโชคด้วย
ไม่มีครับ
นี่ ดีเนาะ
ตัวล่างก็เป็นคาร์บอนตัวนี้
นี่คาร์บอนแท้อันนี้
แท้แน่นอน
มาด้านบน ด้านบนก็จะเรียบๆเหมือนเดิม 110แท้
310 แท้ น็อตนะผม นิดหน่อย
กินคีนะแต่ทรงแม่งเอาเรื่องว่ะ ดูทรง ได้เลย มาล้อหลัง เป็นบิลลิ่งแล้ว
เบลลิ่งครับ
อันนี้ก็เป็นยกอันนี้ก็คือของตัว125แหละเพราะว่าจะมี
ใช่ครับ
ดัมจะมีตัวเสียบ
เทียบ ใช่ครับ
สวยๆกึ่งด้านคันนี้
ด้านครับ
กึ่งด้าน เน้นเบา
บอก
ยางซ้ายหลังจะเป็นไหนว่า
50/100
50/100
ครับ
มือลิงน่าจะเป็นของหนุ่ยนะถ้าจำไม่ผิด
น่าจะเป็นของนุ่ยครับ
อาร์
อาร์มนุ่ย
มหนุ่ย มียืดไหม
ไม่ยืดครับเท่าเดิมครับ
ทรงเดิมเลย
ทรงเดิมครับ
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้อาร์มหนุ่ยเนี่ย
1,200 1,300 ประมาณนี้
1,200 1,300เหมือนจะมีไอ้นี่ด้วยตัวตั้งโซ่
ใช่
เราต้องซื้อแยกไป
อันนี้เข้า
หรือว่ามาพร้อมกัน
มันหายตอนแรกมันเป็นของนุ่ยนะครับแต่เขาทำหาย ก็เลยไปซื้อตัวห้างปลาตัวตังโซ่ใหม่
ใส่แรงจัด นี่ไฮยาเต้เฮ้ยไฮยาเต้มันมีล่วงเหรอ
อันนี้ก็ซื้อต่อผมมา
อ๋อซื้อมือสองมา
ใช่ ใช่
ฟังเสียงได้ไหมเนี่ย
ได้ครับได้
อยากรู้ว่าทำไมต้องมัด
มันคอยจะตรงเพลงนิดหน่อย
อ๋อเนี่ย
ไม่ดังนะ
เฮ้ยผมว่านะไอ้ลูกปืนข้างในน่าจะหายลูกปืนสปริง
ใช่ ใช่ครับ
เนี่ย
มันหายอยู่เขาเลยใส่นี้มา
เพราะจริงๆของไฮยาเต้มันพับไม่ได้พับง่ายๆอย่างนี้นะ
มีผับดังดังเป๊ะเป๊ะ
เดี๋ยวผมใส่ก่อน มาดูฝั่งนี้กัน โช้คตัวนี้เป็น G Series
ใช่ครับ
โช้คแท้แน่นอนคันนี้
แท้ครับ
3,000 กว่าป่ะ 3,000 กว่าหรือ
สาม
2,000 กว่า
3,000
3,000
สามสามสาม 3,400ประมาณนี้
3,000 ประมาณนี้เนาะความสูงน่าจะเตี้ยกว่าเดิมนะผมว่า
ใช่ครับ
เตี้ยกว่าเดิมนะ
ไม่แน่ใจว่า ความสูง300หรือ320
แต่ผมว่าน่าจะ ไม่ใช่320
น่าจะ 300
จากสายตานะอันนี้นะแต่
ครับ
อาจจะ320ก็ได้
ครับ
อาจจะ ผิดพลาดนิดหน่อย นี่มีคาร์บอนแอบคาร์บอนด้วยนี่ข้างหลังก็มี โอ้ทีมงานนี้สเตอร์เล็กนิดเดียวอย่าง26ไปเนี่ย
26ครับ
26เหมือนเดิมเท่าเอ้ย 27 27
27 27 ไม่ได้ไล่เหมือนกัน
มีแอบคอมเมียมมีแอบ ใสๆนิดนึง
ใช่ครับ
คันเกียร์นุย
หน่วยครับ
ราคาไม่แรงจับต้องได้คันเกียร์
จับต้องได้ครับ
มาที่ชุดสีนะ
สี่
ชุดสีก็คือชุดสีอานี่แหละ
ชุดที่แท้
ทำ ชุดสีแท้ทำสีเอา
ใช่ครับ
สีนี้แพงไหมพอรู้ไหม
2,000ทำสี่มา2,000กว่าบาทครับ
2,000 กว่าบาทนะ
ครับ
สติกเกอร์ด้วย
สติ๊กเกอร์ด้วยครับ
โอ้ มันจะออกเป็นส้มมุกอันนี้มันจะมุกมันจะเหมือนจะมีมุกทองด้วย ออกทองทอง
สีเตะตาเลย
สีจำง่ายเลยอ่ะ
ใช่
นี่บอกปาด
ทำร้านเดียวกันกับร้านเรื่อง
ร้านเบาะนะ
ครับ
ราคาก็คงใกล้เคียงกันนะเนาะ
ใกล้เคียงกันครับ
นี่เหลือคาร์บอนเนี่ยบอกเจ้าของรถเนี่ย
จะคง จัด
เป็นไงบ้างคันนี้สเต็ป
57ชัก5ครับ
57 57
57ชัก5
5คาบูเอ็นโป
เทมโปครับ
ก้านฟอสเหมือนเดิม
การเรียบร้อยเป็นตัวการเรียบร้อยครับ
อ๋อตัวนี้เป็นก้านเวฟร้อย เขาก็นิยมกันนะไอ้ชักห้าเนี่ยเวฟร้อยเนี่ย
นิยมครับ ใช่ครับการเรียบร้อยนิยมกัน
คอไซส์เดียวกับคันที่แล้วป่ะ
ไม่ใช่ครับมัน คอน่า เล็กกว่า
อ๋อเฮ้ยนี่ยังเล็กอีกนี่ยังเล็กเหรอ
ไม่แน่ใจ เล็กกว่าคันนู้น
โอ้
หรือว่าเท่ากันวะ น่าจะ
แต่คอใหญ่
ใช่
30 อัพมาแหละ
ใช่ครับ
จำราคาน่าจะเป็นท่อค่าเดียวแน่เลยเนี่ย
ค่ายเดียวกันครับ
2,700 2,800ท่อ
2,800ครับ
2,800เฮ้ยแต่เขาเชื่อมสวยนะเนี่ย
งานดีเลยครับ
ท่อนี้ซื้อนานยัง
ท่อซื้อนานไม่นานครับเพิ่งสั่งมาครับ
อ๋อไม่นานนะ คันนี้เป็นน็อตนะคม
ผม
สีเดิมป่ะไม่รู้นะไอ้สีแข็งเนี่ยหรือว่าทำไม่รู้
สี่เข้าไป ยิงทรายมาแล้วเขาเอามาทำสีใหม่ครับ
มันก็จะมีสีรอยลอก
แล้วเราหน่อยครับ
ตามการใช้งานคันนี้ หัวน็อตเดิมเอ้ยหัวน็อตเดิมป่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไอหัวเนี้ย
หัวน็อตน่าจะเป็น
เหมือนมันจะเป็นหัวน็อตยึดท่อ
ใช่ใช่ครับประมาณนั้นครับ
แต่มันก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่
ส่งได้อยู่ คันนี้เป็นน้ำมัน 95 เหมือนเดิม
95เหมือนกันครับ
ฟังเสียงดีว่า โอ้โห แจ๋วเลยลั่น
ลั่น แบบตะเกียง
คนสอนน่าจะถูดับ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แว้น เนี่ยท่อสวยปะ ดูดิบๆดีอะ
นี่ครับ
แต่ได้ไม่มีโลโก้
ใช่
โอเคก็ขอบคุณน้องหันด้วยนะครับ
ครับ
ที่เอาเด็ดๆมาให้ชมกันอีกแล้ว ก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ
จีเอสยังสวย
GPS เท่าไหร่ลืมถาม
167ครับ
167คันที่แล้วอ่ะ
คันที่แล้ว165ครับ
165ก็ไม่หนีกันเนาะ
ไม่นี่กันครับ
ต่างคนต่างมอบ
ใช่
แต่เราน่าจะได้เปรียบกว่าเราตัวเล็ก
ใช่ครับ
เพราะเจ้าของรถเนี่ยจะตัวแบบล่ำๆหน่อย
นี่ขับไปเข้า <laughs> ใช่ครับ
อ๋อครับอ๋อ
ตัวเทส
ตัวเทส แสดงว่ามีสังกัด
สังกัด มีครับ
มีเนาะแต่เราไม่บอกเนาะ
ไม่บอกครับ
ซื้อกันเอาเอง
ซื้อมาเองครับ
<laughs> แต่อู่ก็ไม่ธรรมดา
วัยรุ่น ไม่ธรรมดา
อู่นี้ สวัสดีครับผม บรรยากาศดีจัดเลย ฝนไปแล้วแต่แรกฝนมาแต่แรกบรรยากาศมาไอ้บรรยากาศครึ้มๆฝนไปแล้ว